ใกล้จะถึงงานแต่งแล้ววันนี้ชนมาซ้อมทำเล็บนะคะ เพราะว่าชนไม่เคยไว้เล็บยาวมาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยเข้าร้านทำเล็บเลยนะคะ ปกติจะตัดเล็บสั้นกุดแบบนี้เลย เพราะว่าแบบหยิบจับอะไรก็สะดวกเนาะ แต่ว่าพอจะเป็นเจ้าสาวแล้วเนี่ยเล็บมันก็ต้องสวยถูกไหมคะ แต่ชนมาซ้อมทำเล็บดูเพื่อว่าชนจะสามารถอยู่กับเล็บได้ไหม อยู่กับการต่อเล็บได้ไหมเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปทำกันค่ะ วันนี้ชนมาทำที่ร้านฝนเนลนะคะ อยู่ที่เมเจอร์รังสิตเนาะ ก็จะทำการต่อเล็บด้วย PVC แล้วก็ทาสีเล็บ แล้วก็มีการตกแต่ง glitter นิดหน่อยนะคะ ชนก็เลือกสีที่ดูแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยไม่ฟุ้งฟริ้งกรุยกรายมากเนาะ แล้วก็เลือกความยาวที่ไม่มาก เพราะว่าเราไม่เคยไว้เล็บยาวนะคะ ก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงเนาะ คือน้องๆที่ร้านเนี่ยก็พยายามเอาใจช่วยมากเลย เพราะว่าตอนต่อเล็บเนี่ยเราก็พยายามจะหยิบของ แต่ว่ามันหยิบลำบากมากเลยค่ะ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามใช้ชีวิตกับมันให้ได้นะคะ เป็นการซ้อมต่อเล็บนะคะ <laughs> ก็ลองดูว่าถ้าอยู่กับมันได้เนี่ย วันแต่งอ่ะก็จะทำเล็บนะ แต่ถ้าอยู่กับมันไม่ได้หรือว่ามันใช้ชีวิตลำบากก็อาจจะไม่ได้ทำนะคะ แต่พอทำเสร็จมาแล้วมันสวยมากเลย มันสวยจนแบบว่าเอิร์ธก็บอกว่าต่อให้อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่อะไรเงี้ย ความสวยมันชนะเขาว่าสั้น <laughs> ก็เดี๋ยวประมาณทั้งอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็ชนจะลองใช้ชีวิตไปกับน้องเล็บสวยๆนี้ดูนะคะ ว่าจะสามารถหยิบจับอะไรได้สะดวกไหม แล้วก็หวังว่าจะอยู่ได้นะคะ วันงานจะได้นิ้วสวยๆแบบนี้เลยเนาะ นี่เป็นไงสวยไหม อันนี้ให้ดูตอนทำเสร็จนะคะ แสงในห้องอาจจะมืดนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนไปที่ห้องน้ำเนาะอ่ะมาดูในห้องน้ำนะคะ เป็นไงบ้าง ก็มันสีดูสุขภาพดีอะสีเหมือนแบบกินน้ำมาแบบวันละ20 แก้วอะไรอย่างเงี้ยเล็บสุขภาพดีเวอร์ ยังไงฝากทุกคนให้กำลังใจในการใช้ชีวิตของชนด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครเห็นชนทำอะไรเงอะๆงะๆเนี่ยก็โปรดอภัยด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่ชินกับการมีเล็บนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้าสาวด้วยนะคะ